สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติสมาชิกภูตะวัน นะครับวันนี้เราก็พามาเยี่ยมเยียนชมสวนทุเรียนภูตะวันที่ตำบลนาสักอำเภอสวีจังหวัดชุมพร นะครับซึ่งตอนนี้ก็คนงานนะครับพนักงานก็กำลังฉีด ฆ่าหนอนนะครับตัว BT ทูริซีด นะครับฆ่าเพลี้ยนะครับบิเวเลียบาเซียนา นะครับแล้วก็ฮอร์โมนซุปเปอร์โกนะครับช่วงนี้ทุเรียนก็กำลังออกดอกเต็มเลยนะครับ อันนี้ดูดอกทุเรียนนะครับออกดอกเต็มเลย นะครับแปลงนี้ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ภูตะวันทั้งหมดนะครับก่อนอื่นก็เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับกองวัสดุ นะครับนี่ก็เป็นเครื่องฉีดยาถังฉีดยา นะครับตรงนี้ก็เป็นกองวัสดุนะครับจะเห็นว่าเป็นผลิตภัณฑ์ภูตะวันกองเต็มเลยนะครับ นะครับตรงนี้ก็จะให้เห็นนะครับว่ามีตัวฆ่าหนอน นะครับมีตัวฆ่าหนอนนะครับมีกลุ่มของตัวฆ่าเชื้อรา นะครับฮอร์โมนสารจับใบต่างๆนะครับนี่เป็นกองวัสดุนะครับที่เราใช้ภูตะวันเต็ม 100% นะครับเดี๋ยวดูต่อนะครับในสวน นะครับตอนนี้คนงานก็กำลังฉีดฮอร์โมนนะครับฉีดพวกฮอร์โมนฉีด พวกยาต่างๆอยู่นะครับ นี่อยู่ตำบลนาสักอำเภอสวี จังหวัดชุมพร นะครับทุเรียนแปลงนี้นะครับก็มีทุเรียนอยู่400กว่าต้นด้วยกันนะครับเป็นทุเรียนใหญ่ นะครับต้นๆดูฮะ นะครับทุเรียนอายุประมาณ30ปีนะครับตอนนี้คนงานก็กำลังฉีด ฮอร์โมนกันอยู่ นะครับทุเรียนแปลงนี้เก็บปีก็อยู่ประมาณ 30-60 ตันต่อปี นะครับนี่ก็ดอกทุเรียนบานแล้ว นะครับเต็มต้นเลยนะครับนี่ออกดอก นะครับเต็มต้นนะครับทุเรียนนี้ก็จะเก็บประมาณปลายเดือนมีนาคม นะครับรอบนี้นะครับปลายเดือนมีนาคมถึงต้นเดือนเมษายนนะครับทุเรียนหลังจากที่ออกดอกบานเป็นหางแย้แล้วนะครับก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ110วันนะครับก็จะเก็บผล นะครับ จะเห็นว่าดอกสวยใบสวยดอกสวยสวยงามมากๆนะครับ ใบหนาใบใหญ่ใบสวยนะครับสำหรับทุเรียนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ภูตะวันนะครับนี่เป็นชุดที่3แล้วนะครับซึ่งเราได้ถ่ายออกรายการไป2รอบแล้วนะครับรอบนี้เป็นรอบที่3นะครับซึ่งเขามาถ่ายช่วงที่คนงานก็กำลังฉีดกลุ่มพวกยาฮอร์โมนต่างๆอยู่นะครับด้านโน้น นะครับ ให้ดูต้นนี้นะครับต้นนี้ลูกกำลังโตนะครับลูกรุ่นนี้ก็จะเก็บประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับอีกเดือนกว่าๆนะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ นะครับรุ่นนี้เก็บประมาณเดือนกุมภาพันธ์ นะครับตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 1,000 ลูกนะครับรอบนี้ไม่เยอะนะครับแต่รอบหน้าเยอะ นะครับนี่เป็นรอบที่ออกรอบก่อนนะครับนี้เก็บประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็ราคาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ170 บาทนะครับต่อ1กิโลนะครับ นี่บริเวณทั่วไป นะครับ บริเวณทั่วไปในสวน ภูตะวันตำบลนาสักอำเภอสวี นะครับนี่เป็นทุเรียนใหญ่เลยนะครับทุเรียนใหญ่ นะครับอายุ 30 ปีมีฮะ20 ปี 10 ปี 5 ปี นะครับเป็นสวนทุเรียนที่นะครับทุเรียน หลังพายุเกนะครับหลังปี 2532 นะครับเอาให้ดูต้นนิดหนึ่ง นะครับต้นทุเรียนนะครับจะเห็นว่าสวยนะครับไม่มีบาดแผลเลยนะครับไม่มีเชื้อโรคไม่มีเชื้อรา นะครับเพราะของเราใช้ครบกระบวนการทุกอย่าง นะครับนี่ต้นทุเรียนต่างๆนะครับของภูตะวันที่เราใช้อยู่ นะครับ ก็ฝากพี่น้องเกษตรกร นะครับว่าภูตะวันนั้นนะครับใช้กับสวนทุเรียนสุดยอดมากๆนะครับเพราะมีเชื้อไตรโคโดมา30 ปีชี นะครับสามารถทำลายเชื้อราโรครากเน่าโคนเน่าได้และผลิตภัณฑ์ภูตะวันนั้นเป็นวันครบวงจร นะครับครบวงจรตามที่ทุเรียนต้องการตามที่ต้นไม้ต้องการตามที่พืชต้องการสามารถสร้างความสมดุลของต้นไม้ให้ดอกให้ผลต้นไม้ได้อย่างเต็มที่นะครับ และพบกันช็อตต่อไปนะครับรอบต่อไปนะครับรอบที่4ครับ